แล้วก็มาถึงการเลือกเพลงเพื่อแข่งขันในสัปดาห์ที่ 2 กับโจทย์เพลงร็อก ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้รับประกันความมันอย่างแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นขาร็อกห้ามพลาด ใครอยากจะเข้ามาชมแบบสดๆ ชิดติดขอบเวทีแล้วก็ขอบัตรได้ทาง SMS พิมพ์ตัว T แล้วส่งมาที่ 4242899 รีบหน่อยนะครับ ความมันแบบนี้ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง
เจ็บคอตอนนี้เจ็บคออยู่ใช่ไหมครับดังนั้นวีคเนี่ยโอเคมันเป็นรอบเพลงร็อก
ครับ ครับ
นะครับเพลงร็อกจริงมันก็คือมันต้องเข้มแข็งหนักแน่นอะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็เลยทีนี้พี่มีความคิดว่า ตอนนี้ลีลาท่าทางความมันเนี่ยได้รับการพิสูจน์มาแล้วคนดูยอมรับแล้วดังนั้นลองมาเป็นเพลงช้าร็อกดูจะได้ต่างจาก2อาทิตย์ที่ผ่านมาด้วยมันก็เลยจะถ้าพวกเพลงช้าล็อกเนี่ยที่มันมีความหนักแน่นเนี่ยพี่ห่วงว่าอย่างถ้าพวกคนเดินถนนหรือชายคนหนึ่งเนี่ยมันเบาไปมันไม่ค่อยตอบโจทย์เพลงร็อกเท่าไหร่
ครับ ครับ
นะครับมันจะเหลือเพลงคนสุดท้ายกับคนของเธอ
ฉันเคยบอกกับเธอหรือยัง วีคนี้เป็นวีคที่สำคัญกับผมมากเลยนะครับ เพราะ ที่ผ่านมา2วีคเนี่ย ผมไม่ได้ร้องเพลงช้าเลย แล้วผมก็โดนคอมเมนต์เรื่องท่าทาง มาทั้ง2วีค แล้ววีคนี้เนี่ย ถ้ามันเผลอมันออกมาอีกเนี่ย ผมคิดว่ามันคงไม่ดีแล้ว เธอคือสุดท้ายของทั้งชีวิตและหัวใจ
ก็ได้ครับก็ คือด้วยเนื้อเพลงด้วยมูดของเพลงเนี่ยเหมาะ นะครับก็ทีนี้วันนี้เรายังวัดอะไรไม่ได้เพราะว่าด้วยความเจ็บคออยู่นะครับ
ครับ ครับ
มันจะมีแค่ตรงนั้น
แค่
แค่นั้นนอกนั้นก็
ผมไหวครับ
นะครับงั้นก็เอาเพลงคนสุดท้าย
ครับผม
นะครับโอเคขอให้โชคดีครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับผม
ที่หนูเลือกมาเนี่ย หนูมีความรู้สึกว่าคิดว่ามีเพลงไหนไหมที่หนูคิดว่าอยากร้องหรือว่าคิดว่าจะทำได้ดี
หนูอยากร้องบูมเมอแรงค่ะ
บูมแมลง
ค่ะ
แต่มันล็อกเหรอ
ค่ะมันเป็นร็อกค่ะของ No More Tears ค่ะ
เหรอครับอ่ะงั้นมีไหมลองเปิดให้ฟังนะลองให้พี่ฟังหน่อยแล้วกัน
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นอย่างบูมเมอแรง
เวอร์ชั่นนี้มันเจ๋งอ่ะ <laughs> มันแบบ มันเป็นอีกแนวหนึ่งที่แบบ หนูก็อยากเสนอนำเสนออีกแนวหนึ่งที่แบบมันก็เป็นร็อกได้เหมือนกัน
ก็โอเคนะ
หนูพยายาม <laughs> ทำเสียงดังหน่อย
อะไรนะ อะไรนะ
ดังประมาณนี้ป่ะ
พยายามซ้อมเสียงดัง
ได้ร้องเสียงดังประมาณนี้แหละ
เราต้องแข็งแข็งไว้อะ
ก็อย่างนี้แหละ
หนูก็จะพยายามฝึกอะค่ะแบบให้มัน ให้เสียงแบบแข็งแรงขึ้นนะคะเพราะว่าคือที่ผ่านมาคือเสียงหนูบางมากค่ะแบบเสียงเบาเป็นเพราะว่าหนูไม่กล้าออกเสียงแบบเต็มๆแบบดังๆค่ะเพราะว่าหนูกลัวแบบ มันหลุดจาก control
คือหนูมั่นใจเพลงนี้อ่ะ
ค่ะ หนูชอบดนตรีค่ะเพราะว่า มันร็อกดีค่ะแบบ ดนตรีมันตาตาดาตาดาตาดามันร็อกดีค่ะ
โอเคงั้นเอาเพลงนี้แหละ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นะโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
ทีนี้ที่กันเลือกมาเนี่ยคือพี่จะคิดคือพี่ว่ารอบเนี่ยกันร้องเพลงช้าอีกไม่ได้แล้วล่ะ
ตอนแรกคิดมาว่าก็คือกะจะร้องเพลงช้าๆครับแต่ว่าพอ แบบว่าเราก็แบบมันนึกดูว่าแบบ เราก็ร้องเพลงช้าไปสองครั้งแล้วไงฮะ
มันก็จะมี3เพลงหลังที่เป็นเพลงเร็ว
ครับ
ซึ่งก็น่าสนใจทั้ง3เพลงนะครับคือโปรดส่งใครมารักฉันทีน้ำลายแล้วก็อย่างน้อยอยากร้องเพลงอะไร3เพลงนี้
ครับ จริงๆอยากร้องโปรดส่งใครมาสักทีครับ
อ่ะเดี๋ยวลองฟังดูเพลงนี้ก็ฮิตดี
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน
อีกอย่างหนึ่งเมื่อวานนี้กันขึ้นไปบนห้องฮะ ตอนที่พี่เก่งกลับแล้วครับ แล้วก็เปิดลิ้นชักมาปุ๊บ <laughs> ก็แบบเห็นเพลงพี่เก่งครับ เขียนชื่อเพลงล็อกฮะคือเขาเตรียมก่อนที่จะพี่เก่งจะออกไปฮะ
อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป
ลองลดนิดนึงป่ะ
กันเคยคุยกับพี่เก่งตั้งแต่รอบแรกแล้วว่าพี่เก่งเขาอยากร้องเพลงนี้ไงฮะ ตอนรอบเปิดตัวครับแต่ว่าเขาไม่ได้ร้องอะไรเงี้ยฮะ ก็แบบว่าพี่เก่งงั้นกันขอเพลงนี้นะอะไรเงี้ยก็ขอเขาไป
งั้นโอเคเอาเพลงนี้โปรดส่งใครมารักฉันทีนะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับขอบคุณครับ
รักใครชอบใครเชียร์ใครอยากให้ใครได้ไปต่อ ส่งคะแนนของคุณมาได้นะครับทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือว่ากดดอกจัน 4998 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วกดโทรออก อย่าลืมนะครับ ใครจะได้ไปต่อ และใครจะได้เป็น The Star คนที่ 6 ของเมืองไทย คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ ช่วงหน้าเราจะกลับมาเกาะติดการเลือกเพลงของผู้เข้าแข่งขันที่เหลือกันต่อครับ